ใครที่เป็นความดันสูง ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้นะครับ อันตรายถึงชีวิตต้องรีบไปหาคุณหมอเลยนะฮะ ข้อแรกนะครับ เพื่อนๆความดันสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่าง เก้าสิบ แล้วมีปวดหัวมากๆ ปวดหัวแบบหัวจะระเบิด อันนี้อาจจะมีเส้นเลือดสมองใกล้จะแตกนะฮะสองนะครับก็คือตาพร่ามัว ร่วมกับความดันสูง มองอะไรแล้วมัวไปหมดเลย แล้วก็ปวดหัวหนักเลยนะฮะรีบไปหาหมอนะฮะเส้นเลือดฝอยในตาจะแตกได้สามนะครับเพื่อนๆความดันสูงควบคู่กับยิ้มขึ้นแค่ข้างเดียว หรือขยักคิ้วได้แค่ข้างเดียว หรือกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยมันอ่อนแรงไปข้างหนึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณของเส้นเลือดสมองตีบอุดตันได้นะฮะสี่ครับเพื่อนๆอาจจะแขนขาอ่อนแรงไปข้างหนึ่งหรือว่าเราเห็นพ่อแม่ของเราที่เป็นความดันสูงก่อนเขาจะเข้านอนเนี่ยเขาเดินแล้วเซนะฮะหรือจะหยิบอะไรแล้วหยิบไม่ขึ้น อันเนี้ยอาจจะมีอัมพฤกษ์อัมพาตเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะห้าครับ การทรงตัวไม่ดีฮะ เดินไปแล้วล้มนะครับ หรือเดินไปแล้วเตะโต๊ะเตะเก้าอี้นะฮะ หรือหยิบอะไรแล้วหยิบไม่ขึ้น ทั้งทั้งที่ไม่เคยอ่อนแรงมาก่อน ถ้ามีรีบไปหาคุณหมอเลยนะฮะ สุดท้ายนะครับ ถ้ามีอาการหลายอย่างร่วมกันนะฮะแล้วความดันสูงปรี๊ดเลย อันเนี้ยวิกฤตมากๆนะครับ สุดท้ายนะฮะ แน่นหน้าอกหายใจแล้วเจ็บเหมือนมีสิบล้อมาทับ อันนี้อาจจะความดันสูงจนหัวใจอาจจะกำลังขาดเลือดอยู่ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้ที่หมอได้บอกมานะครับ รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า ไปห้องฉุกเฉินทันทีเลยนะครับ อย่านิ่งนอนใจ อย่าคิดว่าโอ๊ยฉันปวดหัวแล้วกินแค่พาราพอไม่ได้นะครับ